ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็คนผู้ไทบ้านภูก็หาเลาะป่าคือเก่าครับ หาอยู่หากินคือเก่าครับ มื้อนี้ก็หมายใหม่ครับ มาเลาะกับพี่น้องมาก่อนแล้วครับ เห็นรถจอดอยู่สี่ห้าคันแล้วครับ ก็เลยเปลี่ยนหมาย ว่าจะเลาะเบิ่งทางใหม่ก่อนครับ ว่าละหมานมีหมานก็ติดตามให้ครับผมครับ ครับผม หมายแรกมามื้อนี้ก็เริ่มนะครับ ฮอดป่าเห็ดแล้วครับ ก็เลยมาเลาะเบิ่งครับ เป็นเห็ดถ่านครับผม เห็ดถ่านครับ เห็ดนาแลแน่ครับ กำลัง มันฮ้อนเอาๆ นี่กำลังออกครับ เห็ดกำลังออกครับ กำลังงามเลย มาป่านี่ก็คือนบีเพื่อมาครับ เพราะมันก็อยู่แบบลึกลับในสักน้อยนะครับ เห็ดละโงกดอกหนึ่งครับผม มันมาครับ ดอกแรกแหกหมานครับ ดอกแรกแหกหมาน กำลังงามเลย ดอกแรกแหกหมานครับ ครับผม เห็ดถ่านครับผม นี่ครับ กำลังงามเลยครับ ตูมๆ พอดีเลย ดอกงามๆ เห็ดนี่แซ่บครับ เห็ดน้ำหมองอันนี้ ถ่านน้ำหมอง มันแซ่บเห็ดนี่ เห็ดน้ำหมอง เห็ดน้ำหมองครับ เห็ดน้ำหมอง กำลังงาม จ้ะเลยครับ เห็ดกำลังออก แต่ว่าคือมีได้คนมาครับ หมายนี้ ก็เลยได้นะครับ เห็ดลึกลับในสักน้อย สะเห็นไหม เอาสะเบิ่งไปนี่นะครับ เห็ดกำลังออกนะครับ นี่ครับ เห็ดดินครับ เห็ดดินก็จะเฒ่าแล้วครับ คือละหมานนี่ครับ ไม่ ป่า แต่มันมีกว้างครับ บริเวณนี้ก็ถือว่าเป็นหมายลับในสักหน้อยครับ มันปืนขึ้นมาปรับได้ก็ได้ ครับ ติดตามไปครับผม อาสะไปนี่ครับ <laughs> น้อยเดียวนี้ กินอยู่ครับ พอได้ป่นอยู่ครับ ส่วนหลายก็เป็นเห็ดถ่านครับ เห็ดระโงกกับทันได้ออกครับ นี่ครับ เห็ดถ่านทั้งหมดครับ เห็ดระโงกก็ได้สองดอกสามดอกครับ กับเห็ดนาแลครับ ก็มีได้เต็มข้องคือเก่าครับมื้อนี้ แต่มันไปคนหลายครับ คนเริ่มตื่นแล้วก็เลยเห็นแต่ฮอยคน ก็พอได้กินครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนครับ ไว้ติดตามเบิ่งอีกครับ ว่ามื้อนี้จะไปหมายเลอครับ เบิ่ง แต่ว่ามื้อนี้ก็ถือว่าพอได้กินอยู่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม